สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Germany Everything วันนี้เราจะมาเรียนภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐานระดับอนุบาล ในบทที่ ห้า นะคะ เรื่องการออกเสียงสระ ที่ผสมกับตัว R ค่ะ ขอให้ทุกคนสะกดตามไปด้วยนะคะ และในตอนท้ายของทุกๆคำ เราจะเว้นช่องว่างเอาไว้ เพื่อให้ทุกคนได้ฝึกออกเสียงตามเจ้าของภาษานะคะ มาฝึกอ่านกันได้เลยค่ะ เมื่อ A อยู่กับ R จะออกเป็นเสียง R หรือ R นะคะ Her R Hair คุณผู้ชายค่ะ
Herr, Herr.
Where R Where ใคร
Wer, wer.
แต่เมื่อมันไปอยู่ท้ายคำจะออกเป็นเสียง R นะคะ หรือ R สั้นๆนะคะ เช่นคำนี้คือ aber aber แปลว่าแต่
Aber, aber.
และ E R ก็ออกเป็นเสียง ear นะคะ E R ear G G E N N G N gen และลงท้ายด้วยตัว D ส่วนมากคำที่ลงท้ายด้วยตัว D จะออกเป็นเสียงเทอข้างหลังนะคะ คำนี้ก็อ่านว่า irgend หมายถึงใดๆ
Irgend, irgend.
เวอเอีย เวีย พวกเรา
Wir, wir.
เกอเอเก เฮอเอียเนอเฮียน เกเฮียน หมายถึงสมองค่ะ
Gehirn, Gehirn.
E A R ออกเป็นเสียง เอียค่ะ เบอร์เอีย เบีย ก็คือเบียร์นั่นเองค่ะ
Bier, Bier.
เฮอเอีย เฮีย ที่นี่
Hier, hier.
ส่วนตัวนี้นะคะ E N in F O R O in for M E A R ear เมอเอียเมีย A N N เมื่อเอามารวมกันก็จะกลายเป็น informieren informieren หมายถึงบอกให้รู้หรือแจ้งให้ทราบนะคะ
Informieren, informieren.
U R ออกเสียงอัวค่ะ เทเทอร์ U L อัว ตามด้วยเสียง M ก็เป็นท่วม ท่วม หอคอยค่ะ
Turm, Turm.
คำนี้ยิ่งง่ายเลยนะคะ เนออัว นัว เพียงแค่หรือเฉพาะ
Nur, nur.
คาเคอร์ อัวเซอ อัวส ควส สั้นค่ะ
Kurz, kurz.
อูอมเหลาผสมกับตัวแอก็ออกเป็นเสียงเอื้อค่ะ เทอเอือ เทือ ประตู
Tür, Tür.
เฟอเอือ เฟือ สำหรับ
Für, für.
ส่วนคำนี้จะมีพยัญชนะผสมอยู่ข้างหน้าคือ S C H สามตัวรวมกันออกเสียงเชื่อเหมือนชอช้างนะคะ อูอุมเล้ากับแอออกเสียงอัว ก็เป็นเชื่ออัว ชัว สะกดด้วยตัวเซตนะคะ ลงท้ายด้วยตัว A ออกเสียงเออ รวมกันเป็นเชื้อเส เชื้อเส ผ้ากันเปื้อนค่ะ
Schürze, Schürze.
ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนคนอื่นๆได้ดูกันด้วยนะคะ และที่สำคัญคือกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Auf Wiedersehen.